กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแจกรหัส Free Fire กันนะครับผม มา อันนี้แจกเฉพาะคนที่ไม่มีรหัสเล่นเท่านั้นนะครับ เฟซผมใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ แล้วก็ทักมา อันนี้ย้ำนะครับ ให้คนที่ไม่มีรหัสเล่นจริงๆนะครับ ก็มาดูตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็แบบมีแต่ชุดไฮไลท์นะครับ ไม่มีชุดอื่นหรอก ตัวละครก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะรายละเอียดเลยนะ พูดอย่างละเอียดเลย นี่ครับ ชุดเดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆ ก็มีแบบน้อยๆเองอะครับ มีชุดขาว ชุดจิ้งจอก แล้วก็อะไรนี่ ผมไม่รู้นะ แล้วก็มีแว่นนะครับ แล้วก็มีหนวดขาว นี่ครับ มีอันนี้ด้วย โคตรเท่ ก็มาดูส่วนเสื้อนะครับ นี่โคตรเท่เลยครับ ดูดิ มีชุดนี่ครับ ถอดเสื้อ เอซุส 499 ก็มีนะครับ ก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ดูเลยนะครับ รหัสนี้แจกฟรีนะครับ เฮ้ย กางเกงบอลก็มี นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่กางเกงปีกนกโคตรแร จะประมาณนี้ครับ เกิบแตะก็มีนะฮะ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้รองเท้าแรเลยนะนี่ ก็ใส่คู่กับเอซุส โคตรเท่ โคตรเท่เลย ต่อไปมาดูชุดผู้หญิงกันนะครับ นี่ 7K หัว RU นี่นะครับ แว่น RU ก็เสื้อแบบไม่ค่อยมีนะครับ ใส่เสื้อนี้ไปก่อน ชุดผู้หญิงก็มีแบบไม่เยอะนะครับทุกคน ครับ กางเกงสปอนเซอร์ผู้หญิง แล้วก็นี่ครับ นี่ ส่วนชุดก็มีประมาณนี้นะครับ มาดูอื่นๆบ้าง ก็มีพิมพ์เขียวลูกแก้วไปแลกเองเลย ต่อไปดู คู่หู ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่มี1ตัว 2ตัว 3ตัว 4ตัวนะครับทุกคน ต่อไปมาดูคอลเลกชันใช่ไหม ใช่ นี่ก็ท่าทางท่าเสียใจท่า สวัสดี ท่านั่งท่าตีลังกามีหมดครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็กระเป๋ามังกรนี่ครับกระเป๋าแพนด้า เฮ้ยกระเป๋านี้เลยนะ อันนี้ก็ เฮ้ยมีอันนี้เลย เฮ้ย ก็ skin รถ ก็แบบรหัสเก๋ไก่นะครับ สำหรับคนไม่มีเล่นจริงๆนะ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกข้ามไปเลย อันนี้ก็ครบนะครับ นี่ไม่มี อันนี้เดี๋ยวสุ่มกล่องให้ดูเลย โอ้โคตรเกลือครับดูดิ ดู skin ปืนกันเลยนะครับ M4 ของแจก อันนี้ถาวร นี้ก็ ที่สุ่มได้นี้ถาวรนะครับ ก็ถาวรนี้พวกนี้ไม่มีครับรหัสใกล้ๆนะครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็อันนี้ดีนะนี่ อันนี้ก็ถาวรนะครับ ถาวร ซองไฟถาวรนะครับ เอาเคยเชิญมัน ก็สกินปืนอะไร เยอะแยะนะครับนี่กระทะ แหล่นะนี่ นี่ก็แหล่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หมัดก็ไม่มีไอวอล นี่2อันเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากได้ก็ทักเฟซมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรต่อแล้ว นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ